สวัสดีครับท่านผู้ชม สำนักข่าวถ่อย เถื่อน กาก สถุล Savage Station กลับมาอีกครั้งพร้อมกับการคุยโวโมโอ้อวดของนายธนกรหวังบุญคงชนะ จากอดีตที่เคยเป็นโฆษกประจำตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ถูกมติ 5-4 จากศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดพักปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี จึงไปเป็นแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และย่องเงียบเข้าทำงาน แต่นายธนกรหวังบุญคงชนะยังโวเวโชว์ผลงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ เปลี่ยนจากโฆษกประจำตัวมาเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐได้พูดถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านว่ายังพยายามจะออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกเป็นรายวันว่าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศจนประสบความสำเร็จในหลายโครงการ นอกจากนี้หลายโครงการที่กำลังทยอยเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ให้เห็นได้ชัดก็คือโครงการ EEC ที่จะส่งผลให้เศรษฐกิจมหภาคเติบโตอย่างยั่งยืนแหม นายธนกรหวังบุญคงชนะนะน้องนะสำนักข่าวถ่อย เถื่อน กาก สถุลของเรา อยากจะให้น้องธนกรหวังบุญคงชนะได้ย้อนกลับไปมองผลงานหน่อย อะไรที่โมโอ้อวดของพรรคพลังประชารัฐนะครับเคยทำได้สักโครงการไหมครับค่าแรงปริญญาตรีปริญญาโทก็ยังไม่ได้เลยครับพวกเกษตรกรจะตายห่ากันหมดแล้ว น้องธนกรนะครับอย่าปากดีอย่างเดียวน้องสำนักข่าวของเราได้ดูว่าความประพฤติดีหรือความประพฤติเลวร้ายอย่างไร ประชาชนเขาตีแผ่กันได้เห็นหมดแล้วครับแหมนี่ขนาดตกจากเก้าอี้โฆษกประจำตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ตามติดไปจากมติของศาลรัฐธรรมนูญ 5-4 ให้หยุดพักปฏิบัติหน้าที่เนี่ยยังไม่สำนึกอีกเลยนะน้องนะวันนี้ยังมาโมโอ้อวดอีกว่าความมั่นใจที่เกิดขึ้น วันนี้คนรักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนรักพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมากขึ้นเพราะผลงานมีมากมายน้องท่านแน่จริงนะครับพี่ไม่ได้พูดเพื่อถากถางน้องนะครับท่านน้องธนากรหวังบุญคงชนะ วันนี้ถ้ามั่นใจจริงๆ อย่างที่น้องพูดแหละครับยุบสภาเลยครับและเลือกตั้งใหม่ถ้ามั่นใจนะครับอยากจะวัดกระแสต้องให้ลุงตู่กับครอบครัวพาลูกพาเมียไปเดินตลาด โดยที่ไม่ต้องมีทหารอารักขาดูสิครับน้องธนากรครับ <laughs> น้องออกมาพูดอยู่ทุกครั้งทุกวันคิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตามไปสิครับ น้องเปลี่ยนมาเป็นสสบัญชีรายชื่อ น้องต้องทำตัวใหม่ น้องต้องเข้าใจการบริหารบ้านเมือง น้องต้องเข้าใจเรื่องปากท้องให้มากกว่านี้ครับไม่ใช่น้องออกมาโม้โอ้อวดทำหน้าที่ผิด น้องเคยเป็นโฆษกแต่วันนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นสสแล้วนะน้องนะต้องทำหน้าที่ใหม่นะ <laughs> ไม่ใช่น้องมาโม้โอ้อวดว่ากระแสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าดูแต่ในโลกออนไลน์ ยอมรับว่าเราสู้ไม่ไหว แต่ในโลกความเป็นจริง เวลาท่านลงพื้นที่มีคนมารอรับอย่างมากมาย คนเรามีทั้งคนชอบและไม่ชอบ มั่นใจว่าท่านยังสู้ต่อเพื่อประชาชนน้องครับน้องธนากรครับเวลาไปไหนมาไหนมีคนมารอรับอย่างมากมาย ลองย้อนกลับดูสิครับ คนที่ไปรอต้อนรับอย่างมากมาย มีหน้าเดิมๆเก่าๆ ไปเชียร์ลุงตู่ลุงตู่น่ารักลุงตู่รูปหล่อ ลุงตู่เก่งเก่งลุงตู่เฮงเฮงแต่ถ้าเขาเปลี่ยนจากคำว่าเฮงมาเป็นลุงตู่เฮงซวยลุงตู่เฮงซวย น้องธนกรหวังบุญคงชนะจะคิดยังไง ถ้าแน่จริง วันนี้สำนักข่าวถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station บอกเลยครับว่ายุบสภาเลย แล้วลงมาเลือกตั้งใหม่เลย จะได้วัดกันว่าคนรักลุงตู่คนรักลุงประวิตรมากน้อยเท่าไหร่ บอกแค่นี้แหละครับ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม สั่นกระดิ่งดัง ๆ ให้ด้วยนะครับ กลิ้ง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  Savage Station ถ่อย เถื่อน กาก สถุล ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ